อ่ะสู้แล้วพี่น้อง
ลงเดี๋ยวหวดมันเอาออกยากไปรุ่น
ลงมาเทศเลยพอดี
แม่นหอมตะไคร้หอมไอ้ตูหวนหวนแม
โอ่้สมุนไพรล้วนๆพี่น้องเอ้ย
ใส่ล่ะ ปลาอยู่หม่องไหนล่ะพ่อใหญ่รุ่น
ปลาอยู่ใส่บัวมีแต่หวยไข่สามเงาพุ่นพี่น้อง
นี่เด้ นี่เด้ปลา
ปลาครับบ่หยอกมีตู้ไปเสร็จละ
เด้ นั่นน่ะ
พร้อมก็ได้ก็ได้
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุมสุขคนครับ
จ้า
ผมมาปุ๋ยอีสานบางหน่อยครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีตอนเข้าแรงครับพี่น้อง
มื้อนี้ครับแดดต้มร่มตกครับพี่น้อง
มัน มีของฝากของตอนมาให้
เอา
กับทีมงานอีสานบ้านดงน้อยครับ
อันพี่
แต่ละชื่อเพิ่น
ไหนทางใดล่ะ
เบิ้ง
โอ้นี่เจ
คุณสุพรรษาบูรณะ
ที่วันสุพรรษาเมียงพิลม
เป็นอันสุพรรษาเป็นสุผู้ทรง
คุณสุพรรษา
โอ
คุณ
้
บูรณะ
สุพินอยู่ประเทศออสเตรเลียเป็นผู้ส่งมาให้เฮาอยู่เฮากินผู้เก่านั่นล่ะอันวัยรุ่นลูก้สาว
โอ้ โอ จำได้แล้วอ๋อ
ลูกสาว
คุณสุพิน
งาน
สุพิน
สุพิน
เอา
เบิ่ง
เพิ่นให้
บ้าปุ๋ยเปิดบ้างนะ
กันหน่อยแม่นอีหยังแม่นนี่ นี่แม่นลูกชายที่ไหนนี่
ลูกสาวเราเปิดบอกเป็นลูกชายเลยเตี้ย
แม่น
โอ้เตี้ย
อ่ะลุ้นกันครับพี่น้อง
บรรยากาศบ้านเฮาอึมครึมครับพี่น้อง มืดฟ้ามัวดินอยู่ฝนก็บ่ตกมาพ่อมาแล้วมาเตรียมพ่อสำโยจักจันนี่พ่อก็ยังดีดอกพ่อได้ซุ่มได้เย็นเนาะแม่มันสิน
จ้า
มันคือแข็งแต่บ่
พี่จ่าคอยแต่ไปลาเฮ็ดมาติ
ตั้งเฮาไป ตั้งเฮา ตั้ง
แม่นหยังล่ะพ่อใหญ่รุ่น
ตั้งเฮา ตั้งเฮาไปเก็บเห็ดมาหลาย
โอ
โอ้้เป็นปลาครับพี่น้อง
ปลา แพ็กนั่นๆๆปลาแพ็ก
นะครับ
ปลามีปลา
มีปลาสลิดมีปลานิ่น
ปลาหยังปลานิล
อ๋อ
มีปลาดุก
นี่
มีปลาอันนี้ปลา
ปลาค่อ
ปลามิตรไห้
ปลาดุก
ปลาช่อน
ปลาช่อนปลาช่อนหรือปลาดุกมีตัว
ปลาบ่มีหัว
โอ้ป
ปลา
ปลาคอ
ลาคอนั่นกันนั่นล่ะพ่อใหญ่รุ่น
คอ โอ้ยข่อย
ปลาช่อน
ก็ว่ามันปลาช่อนกับปลาคอขึ้นครับ
ปลาก็มิตรไห้มันสุโต
ขอบใจหลายๆเด้อสุพินลูกสาวที่อยู่ประเทศออสเตรเลียอยากให้ทีมงานอีสานบ้านน้อยได้กิน ได้อยู่ได้กิน
ใจหลายๆที่
อันนี้กับ
มี
แม่น
ปลาสลิด
ของฝากของตอน
นั่นให้
ปลาสลิดครับ
มีแต่ให้
มิตรไห้
บ่มีหัว
มันมีหัว
เอาเด้อก็ขอบใจหลายๆที่มีแนวฝากแนวตอนมาให้กับทีมงานอีสานบ้านดงน้อยเฮาได้อยู่ได้กินแต่แรงนี่เช้านี้ก็โอ้แรงนี่ก็สิบ่ทันเฮ็ดกินหรอกครับสิได้ไปหาหญ้าหาโยกก่อนมื้อนี้พ้อกันครับว่าสิมีเฮ็ดเมนูแบบใดแหน่เฮ็ดสู่ทีมงานกินมื้ออื่นจังพ้อกันอีกทีนึงครับ
เพิ่นมี
โอ้ยแนวซีมบ่ได้เนาะวัยรุ่นเนาะ
ให้ความอนุเคราะห์มาตลอดเลยเนาะ
มาปุ๋ยว่าได้ซิม
แม่น
หลายหลาย
แล้วเนาะ
ซี่แม่บ่ปุ้ย
อย่างเลย
แม่นแม่นสุพิน
อันนี้ยาถอ
เตี้ย
เริ่มมาแต่รองเท้าพู้นล่ะเนาะเราก็ได้
แม่นแล้วก็กางเกงลาย
แม่น โอ้ย
กางเกงลาย
ส่งไล่
เข้าใจหลายๆเด้อ
เสียลายพร้อม
ที่คิดฮอดคิดถึงทีมงานเนาะ
โอ้กางเกงเนาะ
โอ้
อะไรแท้
โอ้เสียคนละคนเนาะบัดนี้เนาะ
วัยรุ่น
คนละคน
โอ้ย
คนสุบินเฮียเกาะ
สุวิน
เฮียเกาะเสีย
วิคิดวิคิน
วิคินเต
อันนี้สุพิน
เออ เออ
อันนี้สุพินเดี๋ยวโอ้ยมันลงพินพินกีตาร์กีตาร์คือกันเนาะ
พินแม่น เอา
เอาเลยขอบใจเลยครับมื้ออื่น
อยู่ดีมีแห้งเด้อลำๆรวยๆ
พ้อกันอีก ครับ
สวยวันสวยขึ้น
เอา
นี่ล่ะคำที่มัก
อยู่ดีมีแฮง
สวยวันสวยคืนตี
เก็บยายได้คมไข่ยายมี
อ่ะ
ว่าปุ๋ยทิ่มบ่ได้เดี๋ยวมันสุกกันเด้อพี่น้อง
เอาไว้สำนีก็เนาะครับเนาะขอบคุณครับครับ
บ่แม่นทีมได้ซุแนว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
ผลงานเมื่อคืนครับพี่น้องนี่ เต็มสาหมอกกอกเลย หลังจากที่มันแห้งมาโดนครับ ถือว่ามาแห้งมาหนักเติบอยู่ ก็ ถือว่าสุดยอดแล้วครับถือว่าโอ้ต่างคนต่างยิ้มแย้มแจ่มใสกันไปตามๆกัน สาทางนี้ก็หลายครับนี่ ถือว่าใครอยู่ นี่ครับ น้ำเขาสา เตรียมให้เตรียมหน้าไปรุ่นเลย พาพี่พาน้องเบิ้ง นกไงบินเบินเบินอยู่พี่น้องเอ้ยไปไม่ตัวเอาหยังล่ะ โอ้พักกระเดาเอาเจ็บบ่ ไปเอาละเถามันขม ขันมีหนูขวใส่มันไข่อยู่เด้
เขาก็สิดีใจหลายเนาะพญรุ่นเนาะ
โอ้ข้าวขวยังวะ
โอ้ยลม
น้ำไหลเติบอยู่เนี่ยตกมาขึ้นแรกขึ้นเดียวพี่น้องคือว่า
ให้อยู่
ได้กี่หญ้าหลายเด้หน้าห้องนี่ปีนี้พอดีสิปรับแต่งใหม่ก็เลย
งานหน้าพญรุ่นเอาพี่น้องเบิ่งว่ามันดีใจ
แม นดีใจครับ
มันมีฝนลงมาใจพอได้
ป้ามีตู้ให้กินข้าวง่ายจังห้อง
นี่ตัวอัน สิมานึ่งปลาบัดนี้
สินึ่งปลาครับพี่น้อง
แม่นปลาลูกสาวสุพินฝากมาให้ ทำนี่ก็พอเนาะพญรุ่นเนาะ
ปลาขอพ่อมงามนี่เนาะมีตู้
ทำนี่ล่ะเนาะพญรุ่นเนาะ
นี่ละฮะ นี่เกี่ยวไอ้ย่ำพ่อที่ถ่ายลูกให้หลานกินน้ำ
แม่น เอาหนึ่งแบบโบราณเอาบอนจูลงใส่อันทางใต้แม่นอัน
ผักอีตู ใบตะไคร้
ใบตะไคร้บัดนี้ก็
ทางเทิงเอาใบตะไคร้ลงไป
แม่น
มันครับพี่น้องเอ้ย เจียวพริกดิบ
ผักบุ้งจังลงที่หลังพญรุ่น
โอ้ผักบุ้งออกมาเลยเห็นบ่
แม่นเอามาแล้ว
เอาจะได้กับมากินหนึ่งปลาควายงี้น้ำไปรุ่นก็มีตัวเด้อแฟนครับสมองสุบอนครับ
ฝนตก
ฝน
ฝนตก
<laughs> นี่บอกคือกันเดี๋ยวไปรุ่นก็ลงว่าอยู่ฝนตกพี่น้องเอ้ยมัน
ฝนตกมันดังไฟยากมีตัวดังทาน
บรรยากาศเย็นๆท่านเจียมน้ำ
ดังทานมื้อนี้ แม่นฟืนแซม
ครับ
สังเกตหูเลย
ยังว่าโอ้ยโชคดีเดี๋ยวฝนตกลงมาใส่เข้าปลาหน้าน้ำสิพ่อได้อยู่ได้กินได้กินได้ท่านคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าต้องลุ้นกันยาวๆล่ะครับรอบชิงชนะเลิศสิเป็นจังได ยังติดตามเบิ่งแต่ว่ากันจังซี่ก็ฮู้ไข่แล้วมีตู้ หลายคนก็สิยิ้มได้แล้วว่าฝนตกลงมาเนาะ
ไอหอนๆแล้วพี่น้องบัดนี้ แม่ตู่ไปเก็บผักบุ้งมาตั้งแต่สาเฮาล่ะ ใส่ผักบุ้งลงไปพี่น้อง แม่ในตู้เอาหวดหนึ่งเด้อมื้อนี้เพราะว่าลืมซึ่งอยู่ในบ้าน ก็เลยหนึ่งใส่หวดหนึ่งเข้าเฮานี่ล่ะ เอาฝาหม้อปิด ก็ได้คือกันพี่น้องเอาอันหวดหนึ่ง ฉุกเฉินลืมซึ่งฝนก็ตกทางก็เละขี่เข้าไปก็ยากก็เลยเอาหวดนี่ละหนึ่งสุกคือกันพี่น้อง
มีตู้กำลังตำแจ่วพริกดิบครับ
ตำแจ่วใส่กระเทียม ใส่หัวกระเทียม
ไปรุ่นล่องอยากสูตรนี้ล่องเบิ่งสิเด้ปกติมีตู้ว่าสิจี้มันนะ
แดกแล้วล่ะวัยรุ่น
ก็เลยบ่จี้ดอกเอา แบบสายตรงล่องมือมีตู้
ตำอันมันเป็นบักพริกขี้หนูเนาะ
แม่นมันสิหอมมันบ่คือบักพริกหมู่อื่นเด้บักพริกขี้หนูต้องตำสดมันจังแซ่บ
เดี๋ยวว่าง นึ่งปลากับแจ่วหอมๆเนาะ ปรุงแจ่วให้พี่น้องเบิ่ง น้ำผงชูรสแม่น
ว่าใส่หยังแหน่ว่าติ โอ้พริกขี้หนูนี่แต่เก่าก็แม่นเฮ็ดอัน
น้ำปลาแดกหยอดลงจักหน่อยจ้ะ อันนี้ก็น้ำปลา แซ่บน้ำปลานัวจ้ะประมาณนี้ล่ะ อันนี้ก็คนเข้ากันพี่รุ่น
คนสมควรเอาซิมเบิ่งบ่ได้ได้ไหมตัว
โอ้ยบ่ได้ทิม <laughs> แจ่วแม่นแต่จ้ำกับนึ่งปลา
เสียมโอ้ยคือพ่อบ่าวปุ๋ยมึงได้เฮ็ดเจ้าดีๆบ่าวปุ๋ยสดซิมมึงได้เนาะ
หอมๆซะแล้วเนาะเอาไปรุ่นเดี๋ยวไปเอานึ่งปลามาก่อนสุกแล้วก็คือปานนี้ โอ้ไอหวนๆเอาไปรุ่น สุก
ได้เวลาแล้วครับพี่น้องเปิดผอบแล้ว
แม่นสุกแล้ว
นึ่งปลาหอมมุยห่วยแล้วครับหอมผักอีตู
เดี๋ยวเด้อเอาถาดก่อนไปรุ่น
วัยรุ่นใดน้ำใส่ออกจากโอ่งที่วัยรุ่นเฮ็ดทางลิ้นไว้นะครับนี่ น้ำฝน น้ำเหมือนพอดีพี่น้อง
นั่นแหละสิ เดี๋ยว
ปิดไฟได้ไหมตัว
นับแล้ว
นะโอเคครับ อ่ะสู้แล้วพี่น้อง
สุกแล้วหวดมันเอาออกยากไปรุ่น
ลงมาเทศเลยพอดี
แม่นหอมตะไคร้หอมไฟตูหวนหวนแม
โอ่้สมุนไพรล้วนๆพี่น้องเอ้ย
ใส่ล่ะ ปลาอยู่หม้องไหนล่ะวัยรุ่น
ปลาอยู่ใส่บ่มีแต่หวยไข่สามเงาพุ่นพี่น้อง
นี่เด้ นี่เด้ปลา
<laughs> ปลาครับบ่หยอกมีตู้ไปเสร็จละ
เด้ นี่ล่ะปลาสุกแล้ว
เอาให้ได้ก็
หอมห่วยๆอยู่
มากินของน้ำกันเด้อครับ
นึ่งปลา
นึ่งปลาค่อกับแจ่วพริกดิบ แซ่บๆเหมือนกันครับเช้านี้ มาพี่น้องกินข้าว
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นึ่งปลาสุกแล้ว
<laughs> ล่มวิววิวแล้ววันนี้
แฟนคลับสมองสบอนเรามากินนึ่งปลา
นึ่งปลา ลูกสาวสุพินส่งมาให้ทีมงานอีสานบ้านน้อยกิน
แต่ว่าที
ขอบใจหลายๆเด้อลูกเพราะว่า
มงานบ่อยู่มื้อนี้ทีมงาน
แม่นตั้งคนต่างยากภารกิจไป
ถึงฝนดิน
แม่นทั้งฝนตกฝน
ไปยากมายาก
ลง แบ่งไปให้ผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ละครับไปอยู่ไปกินน้ำกัน นัวบ่แม่นตัว โอ้ยจำขอพระไปผมจะไปว่า
จำแล้ว
เดี๋ยวกองกัน เจ้าบ่แน่นเองซื้อพี่น้อง
มาเด้อสุพินมากินข้าวนำแม่เด้อ นึ่งปลาแซ่บ
ไปใส่จำเจียวอยู่ หอมห่วยๆรู้เจียวพริก
แฟนคลับสมองสบอนผู้ใดบ่ทันกินข้าว ง่ายมาเด้อ
โอ้แค่นเลยเหรอ อัน
บอก หนึ่งผักบุ้ง
เอาพริกขี้หนูหน่อยเผ็ดครับ โอ้ของแท้ของแท้
ปลาเพิ่น มักมาแล้ว แซ่บ
เสียงเขาถือศอก
บางเที่ยก็สิ ได้กินข้าวต้มกัน
มันก็บอกอยู่
บางเที่ยก็ ทีมงานก็ติดธุระก็ได้กินสองคนกับพ่อใหญ่รุ่นล่ะพี่น้องอยู่เถียงนาเรา
แต่เขาติดสอกนี่สิได้ล้านเด้อเพิ่นว่า มันสิได้รู้ติเฒ่า
มันติดดีหลายๆในเปียงคัน
ติดเป็นกองซะเปียงนี่ว่าเด้เตี้ย ได้ยินเพิ่นเว้าแต่ก่อนอยู่ว่า
วางกันแต่พ่อใหญ่รุ่น ข้อยได้ยินแต่ เพิ่นเว้าผู้เฒ่าเพิ่นเว้าว่าคันผู้ใดอยากได้ลูกชาย ให้ไปหาลักสากกำเบียว่าจั่งซี้แหมแม่นบ่ เจ้าได้ยินคือข้อยบ่
แม่นอยู่
สากตำแจ่วเรานี่แหม สากกำเบียตำแจ่วเรานี่แหมเพิ่นเอิ้นสมัยเก่านะ แม่นบ่
วางซั่น แสดงว่าของแม่น้องไอ้เสียสองเที่ยเดียวว่ะ
อืมสากแล้ว
แม่น
อืม
เราของแม่ห้างแม่ใหม่ว่าซั่น
อืม
มื้อหนึ่งได้ยินเว้ากันอยู่ว่าสากข่อยเสียอีกแล้วเพิ่นว่าเอ้าซั่นดอก
อืม อัน บ่แม่นเพิ่นลักไปค้าขายไปจั่งซั้นบ่
จักแหล้ว
อืมมันมาค้าขายเด้อ
ค้าขายก็ฮู้ว่าอยู่ดอก คิดพ้อตอนเราไปหาขายจั่งซี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็สู้ความมันบ่ได้ดอกเว้าว่าแม่นมีตัว
ดูคนมัน
ความดูความมันความประหยัด เหลือโลดเงิน ได้น้อยก็ค่อยเก็บ ก็พอได้ใช้อยู่เดะ
นึ่งปลาสุดยอดพี่น้อง ตำ มื้อนี้กินข้าวเทิงเถียงนาหน่อย ไปไสบ่ได้พี่น้อง
ฝนตก ดินทรงแซ่ทรงแซ่อยู่นั่นล่ะ
ดิ้นหมดมือเลยมื้อนี้ ก็ดีอยู่มันตกมันใส่ข้าวเนาะไปรุ่น
แม่น
ใครก็มันแห้ง
เปียกเบิดขึ้นข่อยก็ได้ มันถือเท่าถือของเมียกะ พ่อกระเทือน บ้าสนุกสูงอยู่นี่เราสนุก
เอาอูมาแขนนอนเจ็บ
แม่น อู้เหลือแขนนอนเลย
โอ้ลูกสาวเนี่ยโอ้มีประโยชน์ด้วยนะ ลูกสาวตัวพี่หนีได้นั่นก็ได้ งาน นี่ก็ได้ใส่แนมมีฉุกเฉินอยู่ตัวเนาะไปยังรุ่น
ย่ำจำเป็น
แม่น แขนอูนอน
ลงเปียกเบิดถึงหน้านี่ คือพ่ออู้จนเราเว้ยนำจนตัว ตั้งไปหาอดทออดทออุหยังเว้ย เด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆนำกัน ผู้มักนึ่งปลา มันก็มีนี่ไม่ตัว สาวคนน้อยกินก็มีไงนี่แม่ยังว่าอยู่
ขอบคุณเทั้งผู้ทรงขอบคุณเทั้งผู้ให้เนาะจะว่าบ่ เจริญทำมาค้าขายก็ให้เจริญเจริญ
ข้าวเหนียวสมซื่อพี่น้องเอ้ย ติดมือเลย จะเดี๋ยวขอบคุณแฟนคลับสมองสุบอนนะครับที่ติดตามที่ช่วงอีสานบ้านดงน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วครับ เช้านี้คลิปนี้ครับวัยรุ่นกับเมตู่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง